อี เอ Games และ BioWare สองล้านคนตายในวันแรก อีกเจ็ดล้านศพเพิ่มขึ้นมาในสัปดาห์แรก ทุกหน่วยป้องกันโดนกวาดล้าง ทุกกองกำลังหนีตายกันอลหม่าน เพื่อรวมกำลังพลใหม่สักแห่งหนึ่ง มีรายงานมาจากทุกเมืองใหญ่ นี่เป็นการโจมตีที่ประสานกันอย่างดี ถึงตอนนี้ก็ยังต้านมันไม่อยู่ ไม่รู้พวกมันคืออะไร ต้องการอะไร และมาจากไหน มีอย่างหนึ่งที่แน่นอน ถ้าเชฟเพิร์ดไม่พาความช่วยเหลือมาเร็วๆ มันจะไม่เหลือโลกให้กอบกู้ Mass Effect สาม หก มีนาคม สองพันสิบสอง